คำถาม การกรวดน้ำจำเป็นหรือไม่ว่าต้องกรวดน้ำหลังทำบุญ และจำเป็นไหมต้องออกเสียงเอ่ยชื่อคนนั้นออกมา ถ้านึกในใจจะได้หรือไม่ และถ้าเขาไปเกิดเป็นมนุษย์แล้วมีชื่อในภพใหม่ เขาจะได้รับส่วนบุญที่เราอุทิศไปให้หรือไม่ คำตอบ การกรวดน้ำสมมุติว่าเราทำบุญ หลักของความจริงนั้นท่านให้ทำบุญก่อน เราต้องมีบุญ จึงจะสามารถที่จะอุทิศส่วนกุศล ไปให้แก่ผู้ที่ล่วงลับดับไป หรือคนที่ยังมีชีวิตอยู่ เวลาพระให้พรเป็นเวลาที่จำเป็น ถ้าพระให้พรไปแล้ว จึงจะไปกรวดน้ำอุทิศอยู่ที่บ้าน ระยะนั้นจะไม่ค่อยจะได้รับผล เพราะพระพุทธเจ้ามีกฎเกณฑ์บังคับว่าเวลาทำบุญเสร็จพระให้พรก็ลงมือกรวดน้ำอุทิศให้เลย ถ้าเราอุทิศส่วนกุศลไปให้เปตายาติทั้งหลาย เวลาเขามารับก็จะได้รับพอดี ถ้าเราไม่กรวดเวลานั้นวิญญาณเขาก็หนีไปแล้ว เมื่อเราไปกรวดเวลาใหม่เขาก็จะไม่ได้รับเลย ทีนี้ถ้ากรวดน้ำไปให้คนที่ยังมีชีวิตอยู่ เราแผ่เมตตาไปให้เขาได้รับเหมือนกัน เขาจะมีความสุขเอิบอิ่มใจ เขาจะได้รับเพียงเท่านั้น จะระลึกถึงเรา ผู้ที่อุทิศส่วนกุศลไปให้ เหมือนกับการแผ่เมตตาหรือส่งความดีไปให้เขา หากคนเราตายไปแล้ว เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ซึ่งมีหลายๆอย่าง ทั้งมีขาและไม่มีขา มีขามาก มีขาน้อย พวกนี้ส่วนมากจะรับได้ยาก เพราะที่เราทำบุญอุทิศไปให้นั้น มันไม่เหมาะสมกับฐานะของสัตว์ทีนี้ถ้าเราอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้เทวดา พรหมหรือพระอรหันต์อย่างนี้ อันนั้นท่านไม่รับ เพราะว่าท่านรวยกว่าเราอยู่แล้ว ท่านกินบุญทิพย์ของตนเอง เหตุฉะนั้นคนที่ถวายทานแล้วอุทิศไปให้เทวดา ให้อินทร์ให้พรหมให้พระอรหันต์ทั้งหลาย มันไม่ถูกหลักของพระศาสนา แต่คนก็คิดอยากอุทิศให้เขา เขามีเงินอยู่ตั้งแสนแสนล้านแต่เราจะเอาเงินไปให้เขาสิบบาท พวกนั้นเขารวยอยู่แล้ว เขาอยู่ในบุญทิพย์อิ่มอยู่แล้ว ในการอุทิศส่วนกุศลนั้นต้องทำในเวลาพระให้พร ส่วนว่าเราจะแผ่เมตตาเฉยๆให้เพื่อนมนุษย์ที่เป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนั้น อันนี้ทำได้ทุกเวลา เมื่อเราทำบุญแล้วหรือสวดมนต์เสร็จแล้ว สามารถอุทิศความดีไปให้ได้ส่วนที่เป็นเปตายาติทั้งหลายจะมารับอนุโมทนา ต้องมารับหลังทำบุญเสร็จ พระให้พรจึงจะเหมาะสมกับกาลสมัยที่เขาจะมาคอยรับส่วนบุญจากเรา คำถาม เวลากรวดน้ำแล้ว คนที่เป็นคนกรวดกับคนที่อุทิศส่วนกุศลไปให้จะได้บุญเท่ากันหรือไม่ แล้วถ้าเกิดอุทิศส่วนกุศลไปให้หลายคน บุญจะแบ่งกันหรือเปล่า คำตอบ ก็เหมือนกับเราปล่อยลมไปนั่นแหละ มันก็จะพัดเย็นกันไปทั่วเลยถ้าเรามีพอ แต่ถ้าเรามีบุญน้อย มันก็ไปได้น้อยๆ มันแบ่งหลายคนก็เย็นน้อยๆเป็นอย่างนั้น ถ้าเรามีบุญมากก็สามารถจะให้ได้ทั่วโลกเลย บุญนั้นเรานึกขึ้นมาว่าให้ทั่วไปแก่เพื่อนมนุษย์ มันก็ได้เท่ากันหมดทั่วไป ถ้าเราเจาะจงเอาเฉพาะคนนั้น คนอื่นไม่ให้ ก็จะได้รับแต่คนนั้น เหมือนเราแบ่งอาหารให้กิน ผู้ถาม หลวงพ่อคะ ลูกทำสังฆทานให้สัมภเวสี ถ้ากลับไปแล้วจะกรวดน้ำให้ได้ไหมคะ คำตอบหลวงพ่อ คือว่าการอุทิศส่วนกุศลให้พระพุทธศาสนานี้ไม่มีน้ำ แต่ว่าที่พระเจ้าพิมพิสารทำเป็นองค์แรก เพราะว่าศาสนาพราหมณ์เขาถือว่าถ้าจะให้อะไรกับใคร ให้คนนั้นแบมือแล้วเอาน้ำราดลงไป แล้วตอนที่พระเจ้าพิมพิสารทำ พระพุทธเจ้าท่านไม่ได้ห้าม เพราะเป็นประเพณีนิยม เวลาที่พระเจ้าพิมพิสารอุทิศส่วนกุศลต้องใช้น้ำ เพราะว่าท่านเพิ่งพบพระพุทธเจ้า ประเพณีของพราหมณ์ยังชินอยู่ แต่ว่าใจท่านตั้งตรง เวลาอุทิศส่วนกุศลจริงๆ ในพระพุทธศาสนาไม่ต้องใช้น้ำ ผีกับเปรตต้องรีบวิ่งกลับ เพราะไม่ได้กินแน่ เพราะฉันเคยพบมาแล้ว แต่ไม่มีน้ำนะ ว่าอิมินาเพลินไปยังไม่ทันเลย ผู้ถามมีบางคนเขาบอกว่ากรวดน้ำแบบแห้ง ตายไปชาติหน้าจะแห้งแล้งเพราะไม่มีน้ำ โบราณพูดอย่างนี้จะจริงหรือเปล่าคะ คำตอบหลวงพ่อ เขาพูดได้ยินหรือเปล่า คนที่พูดมาได้ยินหรือเปล่า คนโบราณพูดอย่างนี้ คนโบราณพูดหรือเปล่า ถ้าได้ยินแสดงว่าเขาพูดจริง แต่ก็ไม่ได้แห้งแล้งจริงการอุทิศส่วนกุศล พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้ใช้น้ำ ฉันใช้น้ำวันเดียว วันบวชว่าไม่ถูกเลย ต้องระวังน้ำหยดอีก ผีไม่ได้กินน้ำ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ฉันไม่เคยใช้น้ำเลย ก็เห็นผีได้รับ แต่ชาติหน้าถ้าจะทำอย่างนั้น ถ้าฉันยังไม่ตายก็ไม่ได้เหมือนกัน แต่ไม่เป็นไรนะ กินน้ำเกลือเผื่ออยู่แล้ว เผื่อชาติหน้าอด ผู้ถาม อ้อ มิน่าล่ะ หลวงพ่อถึงให้น้ำเกลือบ่อยๆ คำตอบหลวงพ่อ ใช่ มีทั้งน้ำสะอาด น้ำเกลือ น้ำหวาน เผื่อไว้ตลอด รวมความว่าเวลาจะอุทิศส่วนกุศล ให้ใช้ภาษาไทยสั้นๆ อย่างทำบุญสังฆทานเราก็ตั้งใจว่า การบำเพ็ญบุญกุศลในวันนี้ ผลนี้จะมีแก่ข้าพเจ้าเพียงใด ขออุทิศส่วนกุศลให้แก่ จงบอกชื่อ ขอให้มาโมทนารับผลเช่นเดียวกับข้าพเจ้า และตอนที่พระสงฆ์ให้พร นี้ก็ขอเจ้าภาพและทุกท่านที่บำเพ็ญกุศลแล้ว ตั้งจิตปรารถนาเอาตามประสงค์ สมมติว่าท่านทั้งหลายตั้งใจเพื่อพระนิพพาน อันนี้ต้องเผื่อไว้ด้วยว่า หากสมมุติว่าเราตายจากชาตินี้ แล้วยังไม่ถึงซึ่งพระนิพพานเพียงไร สมมุติว่าเราตายถ้าหากไม่เผื่อไว้ มันก็จะขลุกขลัก ฉะนั้นการอธิษฐานจิต คือตั้งอธิษฐานเขาเรียกว่าอธิษฐานบารมี พระกรรมฐานก็ดี ถวายสังฆทานก็ดี อธิษฐานว่า ขอผลบุญนี้จงเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้า เข้าถึงพระนิพพานในชาติปัจจุบันนี้ แต่ทว่าถ้าหากข้าพเจ้ายังไม่เข้าถึงพระนิพพานเพียงใด จะเกิดใหม่ไปในชาติใดก็ตาม ขอคำว่าไม่มีจงอย่าปรากฏแก่ข้าพเจ้า ถ้าเราต้องการอะไรให้มันมีทุกอย่างจะไม่รวยมากก็ช่างเท่านี้ก็พอแล้ว